สวัสดีครับวันนี้วันที่ 8 เดือน เดือนกรกฎาคมนะครับเดือน 7 2568 นะครับ วันนี้จะมารีวิวสินค้าใหม่ครับก็คือตัว หลังคาผ้าใบครับ สำหรับรุ่นซีรีส์3นี่นะครับตัวนี้ ก็ รุ่นนี้เนี่ย มันจะเป็น ตัวกระบะสั้นครับจากยี่ห้อ Boom Racing นะครับ ก็จะมีหลังคาแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับเป็นตัวเปิดประทุนได้ด้วยนะครับแล้วก็เอาตัวชุดหัวแคปซูลนี้ออกนะครับ ตัวบูมเนี่ยก็ได้ทำ โครงหลังคาแล้วก็หลังคาผ้าใบตัวนี้มานะครับ อันนี้เนี่ยก็วัสดุก็เป็นไนลอนนะครับแล้วก็ตัวโครงนะครับ จะมีโครงอยู่ 3 ชิ้น นี้มีอะไรบ้างก็จะมีนี้ตัวนี้จะเป็นวัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็ทำสีเป็นสีเงินเงินนะครับ3ชิ้นคาดด้านบนนะครับแล้วก็จะมี ตัวรางนะครับรางน้ำแล้วก็ตัวที่ยึดตัวหลังคาผ้าใบไว้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี รางน้ำด้านข้างนะครับ2อันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ นี้ ก็วางด้านข้างนี้นะครับเอาหลังคาออกก่อนแล้วก็จะมีตัวนี้ จะเป็นตัวที่ยึดกับตัว body นะครับเพื่อที่จะมาสวมกับตัวโครงนะครับนี้มี2ชิ้นนะครับซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เป็นตัวหลังตัวโครงผ้าใบนะครับก็จะวางอยู่ประมาณลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ สวยงามครับสำหรับท่านที่มีอยู่แล้วเนี่ยอยากจะทำให้ดูรถ แปลกตาไปนะครับก็ด้วยการใช้ซื้อหลังคาผ้าใบนะครับก็จะมีชุดยึดต่างๆเนี่ยผมดูแล้วมัน มีความ ละเอียดนะครับของงานนะก็จะมีตัว ที่ตัวสายรัดนะครับเป็นตัว คล้ายๆเป็นตัวเชือกผ้าใบนะครับ แล้วก็ตัวเชือกเล็กๆนี่นะครับ แล้วก็จะมีห่วงร้อยนะครับต่างๆท่านก็สามารถที่จะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น สำหรับเวลาคนขับมองข้างหลังจะเป็นใสๆก็จะเป็นของจริงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นห่วง ชิ้นส่วนต่างๆที่เป็นอลูมิเนียมนะครับก็มีมาให้นะครับ พร้อมกับตัวหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็ตัวสว่านตัวจิ๋วนะครับมีมาให้ด้วยนะครับไม่ต้องไปหานะครับเขามีให้ในกล่องแล้วนะครับพร้อมกับตัวน็อตนะครับสำหรับยึด ตัวหลังคาโครงผ้าใบติดกับตัว body นะครับแล้วก็ยึดหลังคายึดผ้าใบติดกับตัวโครงนะครับก็ ตัวนี้เนี่ยรหัสก็คือ BRX02393 ครับราคา 2,690 บาทครับ จากยี่ห้อ Boom Racing นะครับแต่ว่าก็ทำ ภายใต้ ตัวแบรนด์ KUDU นะครับ KUDU ก็จะเป็นยี่ห้อซ้อนอยู่ใน Boom Racing นะครับก็เป็นตัวคล้ายๆกวาง เป็นเขาแหลมๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็น KUDU เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆจะเป็นงานที่มีความละเอียดนะครับแล้วก็มีวัสดุที่ดีนะครับ ราคา 2690 นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยบูมก็ได้ออกตัวหลังคาผ้าใบสำหรับตัวซีรีส์3ตัวยาวคือ109มาแล้วนะครับอันนี้เนี่ย ทำมาสำหรับตัวซีรีส์3สำหรับตัวกระบะนะครับ ก็มีสีทรายนะครับตอนนี้ ต่อไปก็อาจจะมีสีเขียวสีอย่างอื่นด้วยนะครับแต่ผมว่าอันนี้มันก็สีทรายมันก็คลาสสิกนะครับ แล้วก็มีการเย็บนะครับด้วยมือนะครับ มีความละเอียดมีห่วงร้อยมีเชือกเล็กๆนะเชือกก็มีความสมส่วนนะครับ สำหรับรถ1:10นะครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับตัวห่วงนะครับก็มีขนาดพอดีนะครับก็คือทุกอย่างก็ดู สมจริงหมดเลยนะครับก็จบ มีนี้ด้วย ตัวพลาสติก ก็แล้วก็จะมีตัวคู่มือนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยบูมก็ทำคู่มือมาเป็นแบบนี้ก็คือจะมีตัว QR code นะครับเราก็ใช้มือถือสแกนนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปดูคู่มือการติดตั้งได้ในนี้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องมาเปลืองกระดาษทำเป็นเล่มๆนะครับทันสมัยนะครับขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะครับของเราจะมีเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อเป็น RC Scale Thai แล้วนะครับ แล้วก็เพราะว่าเว็บเก่าเนี่ยเปิดมานานแล้วมันก็มีความ มันเต็มนะครับแล้วก็มันก็จะไม่อัปเดตเพราะข้อมูลหรือว่าพื้นฐานต่างๆของตัวเว็บเนี่ยไม่อัปเดตเขาก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับผมก็เลยเริ่มเปลี่ยนแล้วก็ย้ายสินค้าจากเว็บเก่ามาเว็บใหม่เรียบร้อยนะชื่อ rcscalethai.com นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านเข้าไปชมสินค้าที่แปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยแล้วอยากจะ ซื้อสินค้าเนี่ยหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถได้ inbox มาในเพจ Facebook ชื่อ RC Scale Thailand ได้นะครับ หรือว่า Line ของผมก็ HD Alien นะครับ ทักมาเดี๋ยวก็ จะส่งรูปเพิ่มเติมไปให้นะครับ ทั้งใน Line ทั้งก็ใน Inbox ในเพจนะครับ หรือว่าท่านที่ชอบเข้าไปช้อปปิ้งใน Shopee นะครับแอป Shopee นะครับเข้าไปได้เลยนะครับ ใน Shopee เราก็จะมีร้านชื่อ RC Scale Thai อะไรวะ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับในทูบนี้ YouTube นี้นะในนี้แล้วก็มี YouTube นะครับ YouTube ของเราชื่อ RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับ ก็จะมีรีวิวสินค้าเป็นร้อยๆรายการเลยนะครับ ท่านก็ไปลองดูนะครับ สนใจสินค้าชิ้นไหนแล้วพยายามจะรีวิวให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับ ตัวสินค้าที่มันสามารถที่เอามาโชว์ได้นะครับ ให้มันชัดเจนนะครับ แล้วก็ใน Instagram ก็มีนะครับ RC Scale Thailand นะครับสำหรับท่านที่อยากจะเข้ามาชมสินค้าที่ร้านนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 นะครับโทรมานัดก่อนนะครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ